I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
สวัสดี พี่น้องเอ้ยนี่ครับ พายพาวเวอร์ ด้านนี้ก็คือแบงก์กรุงศรีครับ สาขาสำนักเพลินจิตเนาะนี่ครับกรุงศรีครับ ใหญ่โตมโหฬารเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมครับเป็นสกายวอล์กเนาะ ไฮโซหรูหรามากครับขายจอกครับพี่น้องนี่ครับ รูปทรงกับขายจอกขายแก้วเนาะนี่ครับ โอ้โหด้านนี้ก็ เป็นห้างเซ็นทรัลเอ็มบาสซีครับ ตอนนี้เพิ่นตกแต่งทางเฮาใหม่เนาะนี่ครับ อันนี้อ่านว่าอะไรเนาะอันนี้ ต้องขอโทษนะครับอ่านไม่ออกเนาะแต่ดันเตอร์อ่านว่าแบงคอก ปี 2024 ปาติโท ปี 2024 โอ้โหเนาะพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห สับเพลิงครับนี่ครับ สวยจนชาวต่างชาติต้องมาถ่ายรูปครับ เป็นทางเสริมเนาะนี่ครับเป็นทางเสริมแบบ กลมๆโค้งๆไฮโซหรูหรามากครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนเป็นถนนวิทยุเนาะ ด้านตรงไปครับ อันนี้ก็เป็นสี่แยกเพลินจิตครับ นี่ครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้อะไรเนาะครับ เซ็นทรัลเอ็มบาสซี ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็สวยงามด้านนี้เป็นทางเฮาครับ เป็นห้างที่บรัตไม่เคยเข้าไปนะครับ แต่ก็ขอมาแค่นี้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆแบงคอกปี 2024 บาทเนาะ แล้วใครจะอยู่ถึงเนาะพี่น้องนี่ครับปี 2024 ครับ อันนี้คืออะไรเนาะนี่ครับ ชาติต่างชาติทั้งนั้น ขอกราบทักทายสำบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองบอนเด้อทั้งสองฝากฟังเฮาครับ คลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเป็นบรรยากาศเด้อ มาเที่ยวยานพร้อมพงษ์ครับ มองที่ผมอยู่นี่ก็คือยานพร้อมพงษ์นะครับ คลิปนี้ก็ พามาสมความรุ่งเรืองเนาะ Pride Love ความภาคภูมิใจแห่งรักครับ โอ้โห Pride ก็แปลว่าความภาคภูมิใจเนาะ ผู้สาวครับ นี่ครับพี่น้อง แต่คลิปนี้ผมก็ตั้งเจอพาพี่น้องไปชมวิวครับ ด้านพู้นครับ ด้านวันซิตี้เซ็นเตอร์นี่ครับ งามเด้ครับ เป็นทางเชื่อม โอ้โห ทางเสริมไฮโซหรูหราครับ เป็นทางเสริมเข้าห้างครับ ต้นเสาก็สวยงามครับ ออกโทนสีเทาเนาะ นี้เสาปูนหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เสาปูนครับ สวยจริงๆครับ เป็นทางเข้าห้างแบงก์กรุงศรี ด้านเทิงก็เป็นกล้องครับ เป็นกล้อง CCTV เนาะ กล้องรักษาความปลอดภัยครับ ขอเข้ามาแค่นี้นะครับ พี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็สร้างใหม่ครับ นี่ครับ งามเด้ ด้านตรงหน้านี้เป็นตึกสร้างใหม่ครับ โอ้โห ย่านนี้มีความรุ่งเรืองจริงๆครับ นะครับพี่น้องนะครับ สมกับเป็นเมืองแห่งการพัฒนาเนาะ เมืองแห่งความรุ่งเรืองครับ นี่ครับ เฮาเหลียวไปแจเลยก็สวยงามครับ นี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงาม ว้าว สวยจริงๆมุมนี้ ด้านพู้นก็เป็น BTS เพลินจิตเนาะ นะครับ ด้านเทิงก็เป็น BTS ครับ ปลายทางไปที่เคหะนะครับ ปลายทางเคหะครับ เป็นสายสีเขียวครับ เป็นสายสีเขียวเนาะ มองนี้ผมก็ชอบมาเด้อพี่น้อง มองนี้ก็ชอบมาหลายครับ เพราะว่ามองนี้ก็เป็นย่านแหล่งธุรกิจของเมืองไทยเนาะ เป็นย่านธุรกิจนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาอยู่ครับ ย่านนี้ครับ ถือว่าเป็นย่านที่มีความรุ่งเรืองครับ นี่ครับ ตรงไปพู้นก็ไปชิดลมครับ ตรงไปไปชิดลมครับ แต่ก็มี FC เพิ่นก็เข้ามาบอกเนาะ เพิ่นว่าต่อไปหม่องนี้เพิ่นก็จะสร้างทางเสริมเนาะ หรือว่าสกายวอล์กเนาะ ไปพู้นครับ ไปถึงชิดลมนะครับ แต่ตอนนี้ก็สร้างมาแค่นี้นะครับ ครับ คาดว่าอีกไม่กี่ปีเนาะ เพิ่นก็จะสร้างทางเสริมครับพี่น้อง ฮอดพู้นครับ ไปถึงชิดลมครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็สร้างมาแค่นี้ครับ นี่ครับ ด้านซ้ายขวาก็เริ่มไร้สายไฟเนาะ ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารครับ ตอนนี้เมืองไทยก็เอาสายไฟลงดินครับ กำลังพัฒนาเนาะ นี่ครับพี่น้อง สับเพิงเด้อครับนี่ครับ ด้านนี้เป็น One City Center ครับ เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าเนาะ ว้าวสูงมากครับ มีความสูง 61 ชั้นครับ ก็เป็นอาคารสำนักงานให้เช่าครับนี่ครับ One City Center ครับ ด้านเตอร์ก็ไร้สายไฟครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเสริมครับพี่น้องนะครับ เป็นทางเสริมเข้าห้างครับ มองนี้ก็เฮอมาส้มฟรีนะครับเฮอมาเทลส้มฟรีครับไม่เสียตังค์ครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับ ด้านพุ้นก็จะมีร้านกาแฟครับนี่ครับ คนเต็มครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติด้วยพี่น้องนะครับ ด้านพุ้นครับ เป็นสาวชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาหากินกาแฟครับรวมทั้งมาหาถ่ายรูปเนาะนี่ครับ ด้านเตอร์ก็ขายเลข0ครับนี่ครับ สับเพิงเนาะ สูงริ้วครับหรือว่าสูงจอยลอยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ทางลงกะเก๋ไก่เนาะแบบโค้งๆ เพิ่นกะเกลียวออมต้นเสาครับ นี่ครับพี่น้องแบบโค้งๆ เกลียวออมต้นเสา อันนี้เป็นด้านเตอร์ครับเป็นด้านเตอร์ นี่ครับลงมาแล้วครับ One City Center โอ้โห One City Center Skywalk to เพลินจิต Station ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับนี่ครับ เป็นด้านเตอร์เนาะตรงไปก็เป็นชิดลมครับ เป็นชิดลมนะครับตรงไปนี่ครับ โอ้โห สับเพิงนะพี่น้องนี่ครับ ว้าวสูงจริงๆสูงแล้วฟ้าครับ ตึกเมืองไทยนะครับ นี่ ตอนนี้เปิดไอ้น้ำแล้วครับนี่ครับ เปิดไอ้น้ำแล้วครับ ว้าวนี่พี่น้อง โอ้โห เป็นไอ้น้ำเนาะนี่ครับเย็นเด้ครับนี่ครับ ขายหมอกควันเนาะนี่ครับขายหมอกควันเป็นไอ้น้ำครับ โอ้โห สดชื่นสดชื่นครับ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกครับนี่ครับ เป็นน้ำตก เอ๊ะคุณพี่มาตัดหญ้าตอนถ่ายคลิปเนาะ <laughs> เสียงดังรบกวนเนาะ <laughs> ว้าว นี่พี่น้องนี่ครับ เอ๊ะคุณพี่มาตัดหญ้าตอนนี้เนาะ <laughs> นี่พี่น้องนะครับ งามเด้ครับ โอ้โห ด้านนี้สร้างเสร็จแล้วครับ ด้านนี้เป็นฟิตเนสเนาะนี่ครับ เป็นฟิตเนสครับ นี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเนาะนี่ครับ ว้าวเพิ่นก็มากินกาแฟเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟชื่อดังอาราบิก้าด้วยครับ ด้านพูนก็เป็นสวนลอยฟ้าเนาะเป็นจุดชมวิวครับนี่ครับพี่น้องเต็มนะครับ ตอนนี้คุณพี่มาตัดหญ้าตอนนี้เนาะ <laughs> เสียงดังรบกวนด้วยพี่น้องเอ้ย <laughs> สับเพิงเนาะนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เบื้องแล้วก็ขายสาวญี่ปุ่นเนาะขายสาวญี่ปุ่น ด้านนี้ก็เป็นแบงก์กรุงศรีครับพี่น้องปลายก็แหลมๆครับนี่ครับ คุณพี่นี่มาตัดหญ้าตอนนี้ นี่ร้านกาแฟอาราบิก้าร้านกาแฟชื่อดังเด้อพี่น้องเอ้ยขอเซิร์ชเด้อครับเป็นหนุ่มฝรั่งครับนี่ครับ อันนี้เป็นด้านในเป็นทางเข้าตึกเนาะอันนี้ก็เรียกว่าตึกเนาะไม่ใช่ห้างนะครับโอเคขอเข้ามาเอาแอร์แป๊บนี่ครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นโอปองแปงครับนี่ครับแต่วันนี้ก็ปิดครับโอปองแปงครับนี่ครับโอ้โหเย็นจริงๆมันฮ้อนหลายครับผู้สาวทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับนี่ครับโอ้โหงามดีครับสวยจริงๆหมายถึงวิวนะครับสวย <laughs> สวยจริงๆสวยจริงๆต้นไม้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับเป็นก้อนหินสีเงินเนาะนี่ครับด้านนี้ก็ร้านกาแฟครับร้านกาแฟครับพี่น้องครับสับเด้สวยจริงๆภาพวิวทิวทัศน์นี้สั่งสวยงามซะเหลือเกินด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับด้านนี้ครับโอ้โหสวยจริงๆเอ้าวันนี้ก็สิขอพาทุกคนขึ้นไปชมสวนลอยฟ้านะครับเพราะว่าด้านเตอร์นี่เพิ่นตัดหญ้าเนาะเสียงดังครับ <laughs> นี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ sorry sorry ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้เป็นทางขึ้นสวนลอยฟ้าครับนี่ครับ Secret Garden ครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามนี่ครับพี่น้อง งามไปทุกแจเนาะ เลี้ยวไปมองเลี้ยวก็สวยงามครับน่ามาหาถ่ายรูปมากพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สูงมากครับ ตึกสูงระฟ้าครับนี่ครับ เป็นต้นสนเนาะนี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ สับดีครับโอ้โหนี่ครับ สับเพิงนะครับบ่าวนัดไม่ได้อวยนะครับนี่ครับ สูงระฟ้าครับนี่ครับ โอ้โห สมคำล่ำลือเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นสวนลอยฟ้าครับนี่ครับ ว้าว ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะ พวก กกไม้ต้นไม้กะเริ่มเขียวเนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เย็นตาเย็นเจอเย็นใจร้ายครับนี่ครับ เป็นพื้นที่สีเขียวกลางกรุงนะครับ ของกรุงเทพมหานครครับนี่ครับ สวยจริงๆ สวนลอยฟ้า ที่เปิดให้เข้ามาชมฟรีมาถ่ายรูปฟรีครับ ไม่คิดตังค์ครับ ว้าวพี่น้องเอ้ยนี่ครับ น่ามาพักผ่อนเนาะน่ามาหาถ่ายรูปมากครับ แต่ตอนนี้ก็ฮ้อนแน่จักหน่อยครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาตรงครับ นี่พี่น้องมุมนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ เต็มไปด้วยโรงแรมเนาะ ทั้งโรงแรมทั้งคอนโดครับ ทั้งตึกให้เช่าครับ โอ้โห มองนี้ก็เป็นมองชมวิวครับพี่น้องครับ เป็นมองชมวิวครับ สับเพิงเนาะ สมคำล่ำลือครับนี่ครับ เป็นจุดชมวิว ดันเตอร์ก็สวยงามเป็นพื้นที่สีเขียวครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นคอนโดเนาะนี่ครับด้านนี้เป็นคอนโด ด้านนี้เป็นคอนโด ย่านนี้ก็เต็มไปด้วยคอนโดเต็มไปด้วยโรงแรมเนาะ โอ้โห ย่านเพลินจิต ย่านชิดลมนี่ครับรุ่งเรืองมากครับ แต่ต้นนี้คิดว่าน่าจะไม่รอดครับ ต้นนี้คิดว่าตายแน่นอนครับ <laughs> สวยจริงๆ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าตรงนี้คือกรุงเทพมหานครครับ นี่ครับ โอ้โหครับ ที่ตรงนี้ราคาแพงนะครับพี่น้อง ถ้าขายนี่คิดว่าหลายร้อยล้านนะครับ แต่เพิ่นก็เอามาสร้างพื้นที่สีเขียวเนาะ มาสร้างสวนลอยฟ้า มาสร้างสวนหย่อมครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ให้คนภายนอกเข้ามาเที่ยวชมได้ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ถ้าผู้ว่างเด้อ ขอเรียนเชิญครับ ขอเชิญเธอมาเที่ยวชมครับ ขอเชิญมาหาถ่ายรูป มาหากินกาแฟอาราบิก้าครับ ด้านพู้นครับ เป็นเซ็นทรัลเอ็มบาสซีครับ รูปทรงก็สวยงามพี่น้องนะครับ ตอนนี้ร้อนจริงๆ เหงื่อไหลแล้วครับตอนนี้ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอหลายเด้อที่เข้ามารับชมครับ คลิปของบ่าวดานนี้เป็นคลิปที่ไม่มีสาระนะครับ เป็นช่องที่ไม่มีสาระนะครับ แต่ก็มาทำด้วยใจครับ ทุกคลิปก็ทำเพื่อการท่องเที่ยวของไทยครับ โอ้โห งามเด้พี่น้อง ด้านพู้นก็เป็นสาวญี่ปุ่นครับนะครับ เบิ่งแล้วก็คล้ายสาวญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ สวยจริงๆ One City Center โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวยจริงๆ โอ้โห พี่น้อง สวยงามมาก